มาแล้ว ลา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 โอ้ my god นี่มันชีสนี่นะ แกติดกับฉันแล้วว้ายอะไรอ่ะ <laughs> แกติดกับฉันแล้วเจ้าหนู ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> พิงกี้ เธออยู่ไหนอ่ะโอ้ไม่นะนั่นมันคิตตี้นี่นะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย พิงกี้อยู่ตรงนี้นายต้องหาทางเปิดประตูนะเพื่อไปช่วยพิงกี้
ถ้าชอบวิดีโอของผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
โอ้เจเจเหมือนว่าตอนเนี้ยเราต้องไปช่วยพิงกี้นะ เอาล่ะ
ใช
บอกว่าตอ่นเนี้ยเราได้แฉลงมาต้องเอามางัดไม้ตรงเครื่องซักผ้านี่ แล้วก็ได้กุญแจสีแดงมาด้วย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีก วันนี้เราจะมาเล่นพิงกี้กันถุย
เย่ เย่ เราจะเอากุญแจสีแดงไปเปิดนะทุกคน ไปเปิดเลย
เย้ ไปเปิดเร็วไปเปิด
เปิดแล้วเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าว่ามันมีอะไรไหม
โอเคไปดูกันไปดูกัน
ตรงนี้ใช้นี่ นายมีกุญแจสีน้ำเงินหรือเปล่าเจเจ
ไม่มีฉันไม่มีเลยฉันไม่มีฉันไม่มี
เฮ้ยเจอหลอดยาทดลองด้วยอ่ะ เงียบ
แต่เพิ่งหยิบ
เอาเหรอ เอ้ยอย่าปิดประตูขังฉันสิ ฉันมีลางสังหรณ์แปลก
มาเปิดข้างบนมาเปิดข้างบนมาเปิดข้างบน
ๆฉันมีลางสังหรณ์แปลกๆว่าเจ้าแมวมันจะมาตีพวกเรา
มาเปิดข้างบนแล้วข้างบน
เฮ้ยคีย์การ์ดจะเจอคีย์การ์ด
ยี่ตรง
ชึบเก็บคีย์การ์ดมาก่อน
ไหน เอา แฉลงมาเปิดเร็วเร็วเร็ว
ปะชึบปะชึบนายมีกุญแจเขียวเหรอ
สีเขียวอยู่ข้างหลัง
ไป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 เอาแมวหลับทุกคนแมวหลับ
อุ้ย
แมวกำลังจุดเทียน ตึ๊บ ฉันจะเอาคีย์การ์ดไปเปิดประตูข้างล่าง
หยิบสีเขียวมาเลยทุกคนไป
ฉันจะเอาคีย์การ์ดไปเปิดประตูข้างล่าง
ว้ายแมวมันจับฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปช่วย
แมวมันจับฉัน
ประชึบ
ทุกคนฉันโดนจับเนี่ย
แล้วก็ใช้ เรียบร้อยเจเจ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแกอุ้ยอุ้ย
โอเค
ตาย
จบ
ต้องเริ่มใหม่อ่ะทุกคน
เพื่อ ฉาก
ฉากจบฉากจบ
จบคือเป็ดเป็ดเป็ด
เอ้ยอยาก
ฉันจะเอาเงินคูณสอง
ฉันจะเอาฉากจบคุณเป็ด อะชึบ เปิดเลย
เอ้วฉันเล็กออกมาเลย
เปิดสิ
นี่ไงนี่ไงฉันเล็ก
ไหนคุณเป็ด
เอ๊หาหลอดยา
เฮ้ย จึ๊บ
ว้ายแมวมาทุกคนแมวมาทุกคนแมวมันมาแล้ว
ชึบฉันได้หลอดยาทดลองมาแล้ว
ว้าย โดนจับ
เอา
ช่วยด้วยผมโดนจับทุกคนผมโดนจับ
ฉันเอาหลอดยาทดลองไปใส่แป๊บหนึ่งนะแล้วจะไปช่วยนาย
ผมโดนจับทำไงดี
เอามาแล้วหลอดยาทดลองใส่เลยชึบเรียบร้อย
เย้
ฉันต้องไปช่วยนายเลยเนี่ยเฮ้ยเจอคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ดชึบ
ฉันยังไม่รู้เลยแมวอยู่
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งแฉลงแล้วก็เจอหลอดยาทดลองสีเขียว นี่นายแมวไม่อยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วที่เปิดมันอยู่ไหน
ได้มั้ง
ที่เปิดอยู่ไสเนี่ย เหมือนฉันจะจำได้ว่าตอนเข้ามาฉันจะเห็นที่เปิดแถวๆนี้เอ้ยนี่ไง ปะชึบเอาหยิบหลอดยาทดลองมาทำไมเนี่ย ชึบ มาแล้วเจเจฉันมาช่วยแกแล้ว อะชึบทิ้งตรงนี้เลยเผื่อเวลา
เย้ขอบคุณ
ฉันจะเอาหลอดยาทดลองอ้ายฉันจะเอา
เอายาหลอดทดลองเอายาหลอดทดลองยาหลอดทดลอง
แมวมันจะเอาคม
อุ้ยแมวมาแมวมาหนีหนี
แมวมันจะเอาโคมไฟมาฟาดพวกเราแล้ว
ปิดประตูนะอุ้ยปิดประตูอัดหน้าไม่ได้อยู่
<laughs> ปิดประตูอัดหน้าตัวเอง เจเจปิดประตูอัดหน้าตัวเอง ตอนนี้เรามีคีย์การ์ดแล้ว
<laughs>
เย่ต่อไปเราต้องหาน้ำมันนะ
เอา
เพื่อเอาไปปั่นเครื่องยนต์เอาปิดประตูใส่หน้าฉันอีกเฮ้ยนี่ไงน้ำมัน เจอแล้ว เอามาใส่เครื่องเลย ใส่สิใส่เรียบร้อยต่อไปจะใส่อีก2เครื่องนะ
ต้องหาสีชมพู
เดี๋ยวนายไปหาสีชมพูก็แล้วกันนะฉันจะไป ปั่นไฟ นี่นายเจอไม้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยสวิตช์อะไรอะ
ไม่เจอ
สวิตช์
จบ
แกตกแต่อย่าโดนจับก็แล้วกันเฮ้ย ที่งัดกุญแจที่งัดกุญแจไว้ช่วยเพื่อนหาย
แฉลงนี่แฉลงอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะฉันทิ้งแฉลงไว้ไหนไม่รู้แล้วฉันลืมไปหมดแล้ว เฮ้ยจำไม่ได้อะว่าทิ้งแฉลงไว้ที่ไหนอะ
แจเขียวอยู่ไหน เอา
เรามาห้องใต้หลังคาก็แล้วกันนะ
เอาเลยละ
ห้องใต้หลังคาไม่มีอะไรให้เก็บเลย
รู้แล้วรู้แล้ว นี่ไงแฉลงคือแล้ว
ปะทึบเรียบร้อย
ว้ายโดนจับ
เอิ่ม
ช่วยด้วยโดนจับ
แล้วอันนั้นมันอยู่ไหนอ่ะ เงอเงอ
มันก็อยู่ห้อง
<laughs> เจ้าหนู แก แอบฉันไม่พ้นหรอกฉันจะไป จับแกไปขังเหมือนพิงกี้ โหฉันเห็นเงาแกข้างบนด้วย
เดี๋ยวทุกคนตอนนี
ฉันเห็นเงาแกข้างบนด้วย
้ทอมโรคจิตมากเลยทุกคน
ฉันเห็นเงาแกข้างบนด้วยฉันเห็นลิงเดินด้วย
ตอนนี้ทอม
ฉันเห็นลิงเดินด้วย สวัสดี
ว้า
แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาละทุกคนตอนนี้เราจะใส่คีย์การ์ดแล้วเราจะหนีไม่ได้แล้วเย้
เอาจบข่าว
พิงกี้
จบข่าวด้วย
พิงกี้ พิงกี้สวัสดีพิงกี้ โอ้บิ๊กฟูลี่ ฉันจะเอาเธอออกไปจากที่นี่ให้ได้
นี่แน่
ว่า แกคิดเหรอ
พิงกี้มาสวัสดี
ว่าแก จะออกไปจากที่นี่ได้เอ้ยเดี๋ยวนะ เครื่องกำลังเปิด เฮ้ยระวังนะมิกฟูลี่ ทีวีเปิดแล้วค่ะ ว้ายช่วยด้วย ว้าย
โอ้
หลุดลอยไปในทีวีตืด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  เฮ้ยพิงกี้ไปที่สกูปปี้และตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านของ
โอ้ โอ้ฟิว
ไมกี้เมาส์
ถ้าชอบวิดีโอของผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะครับ เวลาที่ช่องของเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ทุกคนจะได้ดูคลิปก่อนใครเป็นคนแรกยังไงล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า